รีบเร่งไม่ใช่รีบร้อนไม่ต้องอาทรเมื่อฟ้าเปลี่ยนสี หยุดโศกหยุดเศร้าเสียทีเพราะพวกเรามีเพื่อนร่วมฝ่าฟัน แรงหนึ่งมีพอสานต่อ คงต้องท้อจะเปื้อนทิ้งกัน
สวัสดีค่ะผู้ปกครอง นักเรียนโรงเรียนอินทรัมพรรย์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ถือว่าเป็นมิติใหม่ ของการประชุมนะคะที่จะส่งไปให้ผู้ปกครองทุกสายชั้นได้รับทราบนโยบาย ในเรื่องของการ เปิดเรียน ซึ่งเป็นผลมาจากสถานการณ์ การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ซึ่งมาเป็นระลอกที่สามทำให้มีเหตุจำเป็นสมุทรปราการเป็นจังหวัดหนึ่ง ที่อยู่ในการควบคุมสูงสุด ที่ ที่จะต้องดูแลความปลอดภัย นะคะของลูกหลานของเรา ให้ปลอดภัยจากการติดเชื้อ จึงทำให้ สบค นะคะไม่ว่าสองระดับประเทศหรือจังหวัดได้เคาะมาแล้วว่า ไม่สามารถเปิดเรียนได้ตามปกติหรือออนไซต์ที่โรงเรียนได้ทางโรงเรียนจึงมีการเตรียมความพร้อมที่จะให้นักเรียนเรียนที่บ้าน Learn from Home โดยที่มีคุณครูคอยดูแลในการเรียนรู้อย่างเต็มที่ ดังนั้นเนี่ย การจัดการเรียนการสอนของเรามีการวางแผนเป็นอย่างดีโดยได้รับนโยบายจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา แล้วก็จากนโยบายของเลขาธิการ นะคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนายอัมพรพินสา รวมทั้งนโยบายของท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่ทั้งสามท่านเนี่ยมาเป็นตัวประกอบหรือมาเป็นตัวในการพิจารณานโยบายในการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนของเรานะคะซึ่งการเรียนนั้นจริงๆแล้วมีห้ารูปแบบ แต่เนื่องจากรูปแบบแรกคือรูปแบบที่เรียนที่โรงเรียนไม่สามารถเรียนได้ นั้นจะเหลือเหลืออยู่สี่รูปแบบคือ on air ออนไลน์ on hand และก็ on demand ทั้งสี่ตัวนี้นะคะหวังว่าผู้ปกครองคงพอเข้าใจ ว่าจะต้องเรียนเพราะแต่ละตัวอย่างเช่น on air ก็คือเรียนผ่าน ดี แอล ที วี นะคะซึ่ง มีการถ่ายทอดสดนะคะหรือถ่ายทอดจากสิ่งที่เขาบันทึกเทปไว้ให้กับนักเรียนที่เรียนนักเรียนจำเป็นต้องมีโทรทัศน์และมี กล่องรับสัญญาณ ส่วนออนไลน์นั่นคือการเรียนผ่านเข้าห้อง Google Meet นะคะซึ่งมีการโต้ตอบกับคุณครูได้ ซึ่งก็ต้องใช้อุปกรณ์ในการเรียนรู้แบบนี้ ส่วน On Hand นั้นเป็นการเรียนรู้โดยการผ่านแบบฝึกหัด นะคะมีแบบฝึกหัดมีใบงานประกอบ นะคะตัวนี้แล้วก็หนังสือเรียน ส่วนสุดท้ายนั้นก็คือการเรียนแบบ on demand คือเรียนแบบมีสื่อแอปพลิเคชันต่างๆ เช่นแอปพลิเคชัน ไลน์ YouTube ออฟไลน์ หรือคลิปต่างๆนะคะซึ่งคุณครูสามารถทำเองได้ จากการสำรวจนะคะจากการสำรวจผู้ปกครอง นะคะซึ่งคุณครูนั้นได้ส่งผ่านไปให้คุณให้ผู้ปกครองได้ตอบ พบว่าผู้ปกครองตอบมาว่าต้องการแบบ on hand มากที่สุด นั่นก็คือมีสื่อ นะคะมีสื่อประกอบมีใบงานนะและอันดับที่สองก็คือ on demand คือต้องการมีคลิปวิดีโอมี YouTube ซึ่งให้คุณครูนั้นคัดเลือกให้ ส่วนบางชั้นนะก็อาจจะมีการใช้แบบ on air นะคะซึ่งอนุบาลเนี่ยเด็กอนุบาลเนี่ยผู้ปกครองเขาบอกว่ามีความพร้อมนะคะแล้วก็ดูแลเด็กได้ด้วยดังนั้นเนี่ยนั่นคือคำตอบว่าโรงเรียนของเราจะจัดรูปแบบนะคะคือ on hand กับ on demand ผสมผสานกัน ในการเรียนรู้ให้กับนักเรียนของเรา ซึ่งทุกทุกอย่างมีการเตรียมความพร้อมนะคะโรงเรียนของเราพร้อม คุณครูพร้อมทุกคนในการที่จะจัดกิจกรรมตัวนี้นะคะ นอกจากนี้ทางโรงเรียนก็ยังได้มีการสำรวจความพร้อมของผู้ปกครองในการดูแลนักเรียนหรือเด็ก อนุบาลนั้นมีผู้ปกครองตอบมาว่า เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ที่สามารถดูแลนักเรียนได้ นะคะ ส่วนเด็กประถมของเรา มีผู้ปกครองที่สามารถดูแลหมายถึงว่าสามารถที่จะอยู่กับนักเรียนและดูควบคุมเนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่ผู้ปกครองสามารถอธิบาย ในเนื้อหา ที่เด็กได้รับไปเนี่ย สามารถอธิบายได้ถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นก็จะมีบางส่วนเด็กอนุบาลนั้นไม่ไม่ไม่กังวล แต่จะกังวลถึงเด็กประถม นะคะบางบางบางชั้น ที่พ่อแม่ต้องไปออกไปทำงาน ไม่สามารถดูแลบุตรหลานได้ อันนี้ทางโรงเรียนจะต้องมีการดำเนินการ หรือติดต่อกับผู้ปกครองอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ ให้ทราบแน่นอนว่านักเรียนคนนั้นอยู่ในกลุ่มเสี่ยง ทางโรงเรียนจะจัดการดำเนินการให้กับเด็กเหล่านี้อาจจะต้องแบ่งเด็กเหล่านี้เนี่ยมาที่โรงเรียนบ้างบางส่วน แต่ก็ไม่สามารถที่จะ ให้มาทุกๆคนได้ เพราะขณะนี้ทางจังหวัด สบคจังหวัดได้บอกว่าโรงเรียนไม่สามารถรวมกลุ่มได้ถึง ยี่สิบ คนนักเรียนนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่การบริหารจัดการว่าโรงเรียนจะทำอย่างไร ให้เด็กที่ ไม่ไม่สามารถผู้ปกครองไม่สามารถดูแลได้นั้น มีการดูแลและให้ได้รับการเรียนรู้ทั่วทุกคน ในกรณีเด็กพิเศษนะคะ ทางโรงเรียนก็มีการจัดการดูแลอีกระดับหนึ่ง ซึ่งมีการวางแผนและเตรียมความพร้อมไว้นะคะ ในการจัดการเรียนการสอนครั้งนี้เรามีการคำนึงถึงมิติต่างๆนะคะ หก มิติ นั่นก็คือมิติที่หนึ่งคือความปลอดภัย ไม่ว่านักเรียนจะเรียนที่บ้านหรือเรียนที่โรงเรียน เราคำนึงถึงความปลอดภัย อยากให้ผู้ปกครองได้ดูแลในเรื่องของความปลอดภัย ถ้าอยู่ที่บ้าน ก็ให้ รู้จักที่จะสวมแมสนะคะ ล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็ไม่ไปในสถานที่แออัด อันนี้คือส่วนของที่บ้านที่ผู้ปกครองต้องต้องดูแลเป็นพิเศษ และถ้ามาติดต่อที่โรงเรียน โรงเรียนก็ยังไม่ให้เด็กๆเนี่ยมาติดต่อนะคะ ส่วนใหญ่แล้วถ้าเราติดต่อนั้นเราจะติดต่อผ่านผู้ปกครองนะคะ จะให้มารับเงินเรียนฟรีหรืออะไรก็แล้วแต่ผู้ปกครองต้องเป็นผู้มาคนเดียวเท่านั้น จะไม่มีการให้เด็กมานะคะ อันนี้คือมิติของความปลอดภัยในการดูแลในช่วงที่นักเรียน Learn from Home ส่วนมิติที่สองคือมิติของการเรียนรู้ อันนี้สร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครองได้เลยนะคะ โรงเรียนเรามีการวางแผน มีตารางเรียน ตารางของเด็กนะคะ เรียนแต่ละวันนะคะ แล้วก็ของป หนึ่ง ถึงป หก ก็มีตารางการเรียนรู้ เด็กจะเริ่มเรียนตั้งแต่ แปดโมง เขาจะต้องเช็คอินนะคะ ลงทะเบียนเข้าเรียน เพราะการเรียนที่บ้านครั้งนี้เนี่ยเป็นการเช็คเวลาเรียนด้วย นะคะ เช็คเวลาเรียนด้วย มีคะแนนให้เด็กด้วย เพราะเราสอนตามหลักสูตรและตัวชี้วัด นะคะ ดังนั้น ฝากผู้ปกครองในการดูแลให้นักเรียนได้มีการลงทะเบียนตั้งแต่ แปดนาฬิกา พอ แปดนาฬิกาปุ๊บ จะเป็นชั่วโมงโฮมรูม คุณครูจะพูดคุยกับเด็ก จะส่งข่าวสารให้กับเด็กนะคะ ในเรื่องของสถานการณ์โควิด ในการดูแลตนเอง จะมีคลิปสั้นๆ จนกระทั่งถึง แปดโมง แปดนาฬิกาสามสิบนาที หลังจากนั้นเราจะเรียนตามตารางเลย นะคะ มีตารางให้จนกระทั่งถึงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที นะคะ ส่วนของเด็กอนุบาลก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีตารางคุณครูอนุบาลจะดูแลนักเรียนอย่างเด็กอย่างใกล้ชิดนะคะ คอยประสานสัมพันธ์กับผู้ปกครองดังนั้น ในมิติสองนั้นไม่ต้องกังวลในเรื่องของการเรียนรู้เลย เพราะว่าเรามีตารางเรียนที่แน่นอนนะคะก็ฝากผู้ปกครองในการดูแลให้เด็กตื่นนอนเป็นเวลาเราต้องฝึกวินัยเด็กนะคะให้รู้จักเรียนเป็นเวลาเพราะว่าเขาเจอครั้งนี้เป็นรอบที่สามแล้ว นะคะผ่านประสบการณ์มาถึงสองครั้งแล้วนะคะนั้น ที่แล้วที่ผ่านมาได้รับรายงานจากคุณครูว่าผู้ปกครองให้ความ ให้การดูแลนักเรียนเป็นอย่างดีก็หวังความร่วมมือตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะให้เหตุการณ์มันผ่านไปนะเราหวังว่าเราจะมาเปิดเรียนตามปกติได้ในเร็วๆนี้ส่วนมิติที่สามคือมิติที่เราดูแลเรื่องเอ่อเด็กด้อยโอกาสนะคะเด็กด้อยโอกาสหรือว่าให้โอกาสนั้นเด็กพวกนี้ก็คือจะมีเด็กพิเศษนะจะมีเด็กที่ไม่สามารถที่มาที่ไม่มีผู้ปกครองดูแลก็อาจจะ มีการ จัดให้เด็กเหล่านี้มาเรียนที่โรงเรียน นะคะแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราได้มีการสำรวจข้อมูลแล้วนะคะแล้วก็จะต้องมีการประสานอาจจะต้องไปเยี่ยมบ้านแล้วก็สอบถามความเป็นจริงเพราะถ้าผู้ปกครองทุกคนให้บอกว่าไม่สามารถดูแลหรือให้เด็กมาเรียนทุกคนทางเรียนก็ดำเนินการไม่ได้เหมือนกัน นะคะก็ต้องเอาเด็กที่มี สภาพปัญหาหรือด้อยโอกาสจริงๆอันนั้นคือสิ่งที่โรงเรียนต้องเตรียมวางแผนไว้ไม่มีอุปกรณ์ในการเรียนนะคะไม่มีอุปกรณ์สื่อสารอันนี้เป็นเหตุจำเป็น เราเราต้องดูแลกันนะคะในเรื่องของอาหารกลางวัน อาหารเสริม นะคะหรืออุปกรณ์การเรียนต่างๆเนี่ยทางโรงเรียนก็ได้ดำเนินการนะคะจะมีการนัดหมายให้มารับ เงินสนับสนุนอาหารกลางวันซึ่งผู้ปกครองต้องทำให้เด็กทานแล้วก็ขอร้องว่าควรจะเป็นอาหารที่มีประโยชน์สำหรับเด็กนะคะแล้วก็ไม่ใช่ให้เด็กไปซื้อ ขนมขบเคี้ยวนะคะมันจะกลายเป็นว่าช่วงที่เรียนอยู่ที่บ้านจะทำให้เด็กเนี่ยมีสุขภาวะอนามัยที่ไม่ดี ส่วนนมก็เช่นเดียวกันนะคะจะมีการนัดหมายให้มารับนมรับอุปกรณ์การเรียนนะคะแล้วก็รับใบงานนะคะที่จะไปเรียนควบคู่กับ ตารางเรียนนะคะมีการนัดหมายการส่งงานนะคะซึ่ง สิ่งเหล่าต่างๆเหล่านี้เนี่ยการนัดหมายหรืออะไรเนี่ยให้ทุกท่านดูจากไลน์ของครูประจำชั้นซึ่งจะส่งไปเป็นระยะระยะนะคะก็ขอให้ติดตามการติดต่อสื่อสารกับทางโรงเรียนผ่านทางคุณครูประจำชั้นด้วยค่ะส่วนการเยี่ยมบ้านแน่นอนเราจะมีการเยี่ยมบ้านถ้าถ้าจำเป็นต้องเปิดยาว นอกจากการเยี่ยมบ้านแล้วเราจะมีการติดติดต่อสื่อสารทางไลน์เพื่อทราบปัญหาของนักเรียนเป็นระยะระยะนะคะ ส่วนมิติที่สี่คือสวัสดิภาพและก็ความคุ้มครองขณะนี้เขาคุ้มครองทั้งครูและก็นักเรียน นะคะคุณครูทุกคนนะคะลงทะเบียนในเรื่องของการฉีดวัคซีน นะคะ ทุกคน นะคะมีการลงทะเบียนการฉีดวัคซีนดังนั้นทราบข่าวมาว่าทางกระทรวงศึกษาจะให้ฉีดภายในสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ส่วนของนักเรียนนั้นยังไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนเนี่ยติดโควิดเนี่ยจะไม่อันตรายเท่ากับผู้ใหญ่ ดังนั้นถ้าผู้ปกครองท่านไหนที่รู้ว่าตัวเองมีความเสี่ยงนะก็ไปดำเนินการฉีดวัคซีนซะเพื่อเราจะได้ พ้นจากโรคนี้โดยไวส่วนมิติที่ห้าเรื่องของการสื่อสารประชาสัมพันธ์ท่านก็จะได้ฟังทั่วหน้านี่คือการสื่อสารครั้งแรก นะคะกับทางโรงเรียนนะคะผ่านทางผู้อำนวยการโรงเรียนแจ้งชี้แจงทำความเข้าใจนะคะนี่คือการสื่อสารส่วนการสื่อสารของคุณครูก็สามารถสื่อสารผ่านกับผู้ปกครองแล้วก็ผู้ปกครองก็สื่อสารกับครูได้นะคะส่วนในเรื่องของคณะกรรมการสถานศึกษาเราก็ได้รายงานคณะกรรมการศึกษาเป็นระยะระยะกับการดำเนินงานของโรงเรียนนะคะ ส่วนมิติสุดท้ายคือบริหารงานการเงินนั่นก็คือเรามีแผนมีโครงการรองรับในเรื่องของการแพร่ระบาดโควิดเรามีการเตรียมการสถานที่ทำความสะอาดอยู่ตลอดเวลานะคะสิ่งต่างๆในเรื่องของเจลล้างมือแอลกอฮอล์แมสต่างๆเนี่ยถ้า ในในสถานการณ์ที่เปิดเรียนได้ตามปกติเราจะมีการเตรียมความพร้อมนะคะไม่ว่าจะสถานที่นะคะหรือแนวทางการป้องกันอย่างแน่นอนดังนั้นในการมาติดต่อของของผู้ปกครองหรือของเด็กนักเรียนเนี่ยหนึ่งต้องผ่านการคัดกรอง ลงรถปุ๊บต้องล้างมือเลย ล้างมือแล้วก็คัดกรองอุณหภูมิสวมแมสตลอดเวลา นะนี่คือเหตุเรื่องของจำเป็นในสถานการณ์แบบนี้นี่คือหกมิติที่โรงเรียนยังยึดตาม นะคะของสบค นะคะสบคจังหวัดแล้วก็สาธารณสุขจังหวัดเราก่อนจะเปิดเรียนนะคะถ้ายังไงเนี่ยถ้าเราจะต้องมีกิจกรรมหรือเปิดเรียนอะไรก็แล้วแต่ทางโรงเรียนต้องแจ้ง นะคะผ่านสบค นะคะจังหวัดสาธารณสุขจังหวัดเพื่อให้มาดูมาตรวจสอบเพื่อให้มั่นใจว่าถ้าโรงเรียนจะเปิดเรียนได้ต้องผ่านการตรวจแล้วก็รับรองทุกครั้ง นะคะการประชุมผู้ปกครองผ่านคลิปวิดีโอวันวันนี้นะคะเราจะแจ้งในเรื่องของ มาตรการเนื้อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วจะมีแจ้งเรื่องสำคัญอีกเรื่องคือรับเงินอุดหนุนเรียนฟรี นะคะรับเงินอุดหนุนเรียนฟรีอาหารเสริมนมแล้วก็แบบฝึกหัดใบงานต่างๆนะคะเราจัดแบบ Social Distancing เป็นตารางดังนี้นะคะนั่นก็คือ เราจะเริ่มแจก ชั้นแรกคือชั้นอนุบาลสองและอนุบาลสาม
เริ่มนัดหมายวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชั้นอนุบาล สอง และ สาม ไปจบวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนเป็นของชั้นป หก การมาพบปะในครั้งนี้นะคะ ขอให้ผู้ปกครองมาเพียงท่านเดียวไม่ควรนำบุตรหลานมา เพราะในแต่ละวันในแต่ละช่วงเวลาเราจะกำหนดให้ผู้ปกครองมาเพียง สิบ คนเท่านั้น รายละเอียดของการมาพบปะ ในแต่ละวันนั้นขอให้ผู้ปกครองได้ติดต่อประสาน ทางไลน์กับคุณครูประจำชั้นตามตารางที่กำหนดนะคะ
นะคะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ท่านจะมารับในวันนั้นเนี่ยมีหนึ่ง เงินอุดหนุนค่าเสื้อค่าเครื่องแบบสามร้อยหกสิบ สองค่าอุปกรณ์ซึ่งอุปกรณ์นั้นเราดำเนินการจัดการให้นะคะสามอาหารกลางวันหัวละยี่สิบบาท แล้วก็อีกหนึ่งรายการ ก็คือนมอาหารเสริมนมซึ่งเราจะมอบให้ไปทานในช่วงที่เรียนอยู่ที่บ้าน นะคะนี่คือสี่รายการ ในวันนั้นนะคะเราจะมีการเก็บค่าประกันด้วย นะคะซึ่งประกันเนี่ย ประกันสองร้อยบาทเราเริ่มประกันไปแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภา นั้นเขาคุ้มครองไปถึงที่บ้านด้วย ถ้าเกิดอุบัติเหตุอย่างไรนะคะก็แจ้งผ่านทางคุณครูประจำชั้นได้เลยนะคะส่วนเงิน เก็บค่าคอมพิวเตอร์เรายังไม่เก็บนะคะคราวนี้เรายังไม่เก็บเพราะเราเห็นในความจำเป็นของผู้ปกครองเราจะไปเก็บในเทอมต่อไปซึ่งหมายถึงว่านักเรียนมาเรียนได้ตามปกติ นะคะอันนี้คือแจ้งให้ทุกคนได้ทราบในส่วนที่โรงเรียนจะแจกในวันนั้นนะคะ ค่ะ นี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวล นะคะเราจะก้าวไปด้วยกันนะคะดูแลบุตรหลานไปด้วยกัน ปีที่แล้ว การดูแลของเราเข้มข้นทั้งครูและก็ผู้ปกครองทำให้ อาร์ ที การอ่านของเราป หนึ่งของเราก็ยังสูงกว่าระดับประเทศ นะคะ ชั้นป สาม เอ็น ที ก็สูงกว่าระดับประเทศถึงคะแนนจะลดลงทั่วประเทศแต่โรงเรียนของเรายังสูงกว่าระดับประเทศนะคะในส่วนของป หก ก็เช่นเดียวกันซึ่งเป็นชั้นที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ ก็ฝากนะคะป หก ก็ยังถือว่าคะแนน โอเน็ต เราก็ยังรักษาระดับไว้ได้ นะคะก็ต้องขอขอบคุณทั้งคุณครูทั้งผู้ปกครอง ทุกท่านนะคะที่ได้ร่วมกัน ดูแลบุตรหลานของเราขอเชื่อมั่นเชื่อมั่นว่า ลูกของคุณทุกคน นะก็คือลูกของเรา นะคะดังนั้นโรงเรียนของเราเนี่ย รักลูกคุณดั่งลูกเราเราจะก้าวผ่านไปด้วยกันแล้วก็ทำให้คุณภาพของโรงเรียนอินทรัมพรรย์อนุสรณ์เด็กของเราทุกคนต้องเป็นคุณภาพที่เป็นทั้งเด็กดีเด็กเก่ง เราจะส่งบุตรหลานของคุณไปสู่ในสังคมที่มีคุณภาพต่อไป สวัสดีค่ะ
รีบเร่งไม่ใช่รีบร้อนไม่ต้องอาทรเมื่อฟ้าเปลี่ยนสี หยุดโศกหยุดเศร้าเสียทีเพราะพวกเรามีเพื่อนร่วมฝ่าฟัน แรงหนึ่งมีพอสานต่อ คงต้องท้อถ้าเพื่อนทิ้งกัน ขอรีตีรวมใจร่วมกันร่วมฝ่าฟันเพื่อวันแห่งชัย